ฮัลโหล เป็นไงบ้างชาวบวกกับแบมโอ้ยวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มันตื่นเต้นมากและทุกคนห้ามพลาดนะกับคลิปนี้ เพราะว่าแบมมี life hack ที่ทุกคนต้องดู มันเป็น life hack ที่แบบทุกคนสามารถเอาไปทำได้ แล้วมันจะเกินคาดทุกคนมากๆแบมสัญญาเลยทุกคนต้องชอบนะฮะ แต่ว่าระหว่างนี้นะ มีหนึ่งอย่างที่แบบแบมตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้แบมจะไปรับ baby คันใหม่ของแบมรถใหม่ของบ้านแบมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคือรุ่นอะไร แต่วันนี้เป็นวันที่รอคอยมาก ตามมาเลย โอ้โห มาต้อนรับอยู่แบบนี้แล้ว นี่ไง คือทีมงานบวกกับแบมมีหลายคนไง ใช่ป่ะ จะหาแบบที่นั่งเยอะๆ มันก็แบบว่าเยอะไม่พออะกระบะเลยดีไหมแพร <laughs> รอเล่นอันนี้ก็แค่คันที่จอดอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวรุ่นอะไรเดี๋ยวมารอดูอีกที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้ใช้บริการด้านไหนคะ
วันนี้สมัครบริการ kinto one ไว้ครับ
อ๋องั้นเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ เข้ามานี่เย็นสบายเลยนะฮะเนี่ย ตรงนี้แหละฮะ ขอบคุณครับ
รอสักครู่นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ จริงๆจะบอกว่า นี่เป็นรถคันใหม่ของบ้านแบมนะฮะ คือต้องบอกก่อนว่าพ่อแม่พี่สาวส่วนใหญ่ก็ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ใช้รถบ่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยแต่ก็อยากมีอีกสักคันหนึ่งเป็นแบบรถไฮบริดประหยัดน้ำมันที่สามารถแบบขับไปไหนมาไหนได้ไม่ต้องรอแบมไง อย่างน้อยมีอีกคันหนึ่งไว้ใช่ไหมจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจะไปซื้อของอะไรเงี้ยเขาก็สามารถขับไปเองได้เลย หรือว่าจริงๆแล้วคันนี้ก็ขับไปต่างจังหวัดได้ด้วยนะ เป็นรถที่ใหญ่พอสมควรก็ชอบไปเป็นครอบครัวอยู่แล้ว ตอบโจทย์มากอ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณแบม
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาส่งมอบรถคินโตกันนะครับ
ใช่ครับ
คุณแบมครับขอรบกวนบัตรประชาชนนิดนึงครับขอตรวจสอบตัวตน
ได้ครับแบมตัวจริงเสียงจริงครับ <laughs> ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากครับ คุณแบมครับรบกวนขอโทรศัพท์มือถือนิดนึงครับขอยืนยัน
ครับ
QR code
ใช่ครับ ผมเตรียมมาแล้ว QR code อันนี้
ผมจะขออนุญาตอธิบายเรื่องของการบริการคินโตให้กับคุณแบมทราบนิดนึงนะครับเราจะมีเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับคุณแบมสามารถนำรถนะครับคินโตของเราเนี่ยเข้าบริการที่
ได้ครับ
toyota ได้ทั่วทั้งประเทศนะ
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับเราอยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห โอ้โห จ่ายครั้งเดียวเลยเท่านั้นรายเดือนเท่านั้น
จ่ายครั้งเดียวใช่ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
อิสระปลอดทุกค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนที่2ครับเรื่องของรถทดแทนระหว่างซ่อมคุณแบมกรณีที่มีอุบัติเหตุนะครับหรือว่ารถเสีย
ครับผม ครับ ครับ
เกิน1วันเนี่ยเรามีรถทดแทนให้คุณแบมใช้ได้ฟรีเลยนะครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เกิน1วันหมายถึงว่า
สมมุติว่าวันนี้คุณแบมรถมีปัญหานะครับแล้วก็เอาเข้าศูนย์บริการ
ครับ ครับ
ถ้าช่างมีการประเมินแล้วว่าเกิน1ชั่ว24 ชั่วโมงช่างก็จะออกรถทดแทนให้คุณแบมไปใช้ในระหว่างนั้น
ครับ สุดยอด
ในส่วนของบริการ T-Connect นะครับรถของคุณแบมเนี่ยเป็น
ครับ
CHR นะครับที่มารับวันนี้ก็จะมีระบบของ T-Connect ให้คุณแบมใช้งานด้วยแล้วก็มีฟรี Wi-Fi 1 ปี
ครับผม อือหือ
ในเรื่องของการคืนรถนะครับหลังจากครบระยะสัญญานะครับคุณแบมสามารถที่จะเอารถมาส่งมอบคืนได้ที่โชว์รูมที่นี่เลยนะครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องของเหตุฉุกเฉินต่างๆนะครับเราก็จะมี call center นะครับคุณแบมสามารถติดต่อเราได้24 ชั่วโมง 7 วันนะครับเพราะฉะนั้นอุ่นใจกับเราได้แน่นอนครับเรามีเจ้าหน้าที่ติดต่อแล้วก็ให้บริการคุณแบมตลอดเวลานะครับส่วนสุดท้ายครับคุณแบมครับจะให้คุณแบมดูนิดนึงเรื่องของสัญญาการให้บริการของเรานะครับ
ครับ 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 โอเค โอเค ครบถ้วนครับ เซ็นได้เลยนะฮะ
ใช่ครับคุณแบม
โอเค นี่ เอาล่ะทุกคนเซ็นเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าอีกไม่กี่นาทีแบมก็จะได้รับรถแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห ของขวัญชิ้นใหม่ของบ้านครับ รอคอยเลยขอบคุณครับ ครับ เรียบร้อยครับ
งั้นเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะไปตรวจสอบรถกันค่ะ
มาดูรถกัน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
moment นี้แล้วใช่ไหมครับคุณพี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะได้เจอรถของเราแล้วนะคะ
เหรอ รถจอดไกลไหมฮะ
ด้านนี้เลยค่ะ
เฮ้ย คันนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะคันนี้เลยค่ะรถของคุณแบมค่ะ
CHR ที่รอคอย ขออนุญาตเช็ครถเลยนะฮะ
เชิญเลยค่ะดูรอบคันได้เลย
ว้าว เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย สีขาวมุกก็สวยนะครับเนี่ย ใหม่เอี่ยมเลย <laughs> ได้แล้ว baby คันใหม่ของบ้านเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวก่อน มันลืมอธิบายไปเลยนะว่า Kinto One คืออะไร Kinto One เนี่ยคือบริการเช่ารถระยะยาวของ Toyota ที่แบบง่ายสะดวกขั้นตอนไม่เยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถสมัครออนไลน์ได้ แล้วก็เนี่ยมารับรถที่ศูนย์ Toyota ใกล้บ้านอย่างเงี้ยดูดิมาตัวเปล่าเลยอะแล้วก็ได้รับรถแล้วดูดิ
อ๋อเหมือนเวลาปกติเราไปเที่ยวแล้วมันจะมีรถเช่าใช่ไหมพี่แบม
มันไม่เหมือนอย่างนั้น คือเวลาเราเที่ยวรถเช่าอันนั้นระยะสั้น แต่อันนี้คือเช่าสำหรับชีวิตประจำวันเลยก็คือเช่ารถระยะยาว แล้วลองคิดดูดิ มันเหมาะกับแบบ first jobber คนที่จบใหม่ หรือเจ้าของธุรกิจ SME ธุรกิจขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ย เหมาะมาก หรือจะเป็นเซลล์ของบริษัทก็ได้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวให้ดูกัน คือจะบอกว่าคันเนี้ยการเช่ารถกับ Kinto One อ่ะได้แบบ full service เลย full service นั่นหมายความว่าจ่ายรายเดือน fix เท่าๆกัน ครอบคลุมทั้งเรื่องของการประกันทั้งค่าบำรุงรักษาครอบคลุมครบหมดเลย ตอบโจทย์สุดๆ แล้วก็ดูนี่ได้รถใหม่เอี่ยม นี่คือใหม่เอี่ยมเลยนะ แล้วส่วนใครที่อกหักจากรถหรูที่แบบโอ้โหค่าซ่อมแพงเหลือเกินค่าอะไหล่แพงเหลือเกิน นี่เขาก็มีรถหรูเช่นเดียวกันนะ มี Camry มี Lexus ES 300h Grand Luxury ก็มีด้วยแล้วก็จ่ายเนี่ยรายเดือนโดยที่ค่าใช้จ่ายไม่บานปลาย โอ้โห เลิศสุดๆ <laughs> ต้องเห่อมากๆแน่ๆ เช็ครถเรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนิดนึงนะคะ
ถ่ายรูปนะฮะ โอเค
เป็นไงบ้างครับคุณแบม
ครับ โอ้โห สวยงามครับ ใหม่เอี่ยม ชอบมาก
กุญแจรถของคุณแบมครับ
ขอบคุณครับกุญแจรถ
แล้วก็เรามีของสมนาคุณนิดหน่อยนะครับกับคุณแบมด้วย
ครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ Air Purifier Kinto ได้รับรถแล้ว อย่างแรกที่ต้องทำฮะ เอารถไปซิ่งซะหน่อย <laughs> อ๋อแต่ไม่ลืมเรามี life hack ที่ต้องทำกันอยู่ที่แบบว่าห้ามพลาดเลย ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ แต่เดี๋ยวขับคันนี้ไปทำ life hack นี่แหละ ห้ามพลาดไป โอ้ย เอ้ยชอบอ่ะ feeling ขับรถนี่ได้เลยนะครับเนี่ย แล้วดีด้วยวันนี้รถไม่ติดฟ้าเปิด โอ้โห ฝุ่นน้อย perfect
แรมแล้วแบบถ้าแบบน้องสนใจหรืออยากได้รถแบบพี่มันต้องทำ
ว่าไง เฮ้ย มันง่ายมาก คือแบมทำแค่แบบประมาณ 5 ขั้นตอนอะไรก็เสร็จแล้วอะขั้นตอนแรกแบมเข้าไปที่เว็บไซต์ แล้วก็เนี่ยเลือกรถที่เราอยากได้เลยโหซึ่งมีเยอะมาก มีทั้ง Yaris ATIV Vios Altis Camry เลือกที่เราชอบเลยตามงบที่เรามีนะ แล้วก็ 2 กรอกข้อมูลส่วนตัวตามปกติ 3 ต้องยืนยันตัวตนโดยใช้บัตรประชาชน แล้วก็รออนุมัติประมาณชั่วโมงหนึ่งสั้นๆ แป๊บเดียว แล้วก็ 4 ขั้นตอนการจ่ายตังค์ละซึ่งก็สะดวกมาก จ่ายเงินได้ 2 ช่องทางหลักๆนะ จะกรอกบัตรเครดิตก็ได้ หรือว่า Internet Banking ก็ได้เช่นเดียวกัน พอจ่ายตังค์เสร็จดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมารอได้เลย แล้วก็รอวันรับรถแป๊บเดียวเท่านั้น ก็ได้รถแล้วจ้า แบบนี้ไง วันนี้จะพาไปอย่างที่บอกไงเรามี life hack ไง life hack ของเราเนี่ยก็ต้องไปซื้อกาแฟหน่อยกำลังจะขับไป Starbucks ที่ใกล้ที่สุด ใกล้บางแสนเนี่ยขับมาชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> ล้อเล่นอยู่ตรงนี้เอง มาถึงแล้ว life hack ของเรานะ อย่าพลาดนะ รอดูเลยนะครับ นี่มา Starbucks Drive Thru เดี๋ยวสั่งก่อน
สวัสดีครับสาขาไดทูครับ
สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เอา อเมริกาโน่ครับ แก้วใหญ่เวนติ เย็นครับ ไม่ใส่น้ำแข็ง
อเมริกาโน่เย็นใหญ่ไม่ใส่น้ำแข็งนะครับแก้วหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ขอน้ำแข็งเปล่า ไซส์เล็ก 3 แก้ว
แยกน้ำแข็งไปให้
ฝากเขียนชื่อบวกกับแบมได้ไหมฮะ
ได้ครับบวกกับแบมครับ
บวกกับแบมใช่ครับ ใช่ ฝากกด subscribe ด้วยฮะ เป็นชื่อ YouTube ครับพี่ ชื่อรายการใน YouTube ฝาก subscribe ด้วยครับ
ครับ ได้ครับก็ตามต่อไปเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
อเมริกาโน่นะครับแล้วก็ขอน้ำแข็งแข็งข้าว3แก้วนะครับ
ใช่ อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำแข็งเนาะ ครับผม โอเค ขอบคุณครับ นี่ ได้มาแล้ว เดี๋ยวรอดูจอดรถก่อน แล้วเดี๋ยวทำ life hack ให้ดู หาที่จอดรถจะได้สาธิตให้ดู นี่ที่เราซื้อไว้เมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูท้ายรถนี้เลย สาธิตกันง่ายๆ ดื้อๆตรงนี้เลยนะฮะ life hack เรา จริงๆแบงก์ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบ life hack อะเพราะว่ายิ่งยุคนี้ที่แบบมันมีคลิปไวรัลอะไรพวกนี้เยอะใช่ไหมฮะ แล้วมันก็แบบทำให้แบบอ้าวหลายอย่างนี้เราไม่เคยรู้เลยอะมันเป็นเรื่องที่แบบง่ายมากแล้วก็แชร์ไว้คนจะได้เอาไปทำได้ แล้วก็เป็นประโยชน์กับชีวิตด้วยนะ starbucks ไม่มีใครไม่กินอยู่แล้วอะเมื่อกี้ที่มันสั่งใช่ไหมก็คือไป drive thru แล้วก็สั่งแก้วใหญ่ จริงๆแล้วเป็นเมนูเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะแบมชอบดื่มอเมริกาโน่ก็เลยสั่งอเมริกาโน่แก้วใหญ่ก็ได้มาแล้วนะฮะ นี่อเมริกาโน่แก้วใหญ่มา แล้วก็บอกเขาว่าไม่ใส่น้ำแข็งงั้นที่ได้มาก็คือมีแต่น้ำไม่มีน้ำแข็งเลย แต่ทีนี้ก็ต้องบอกเขาว่าขอน้ำแข็งเปล่าแยกมา ซึ่งมาขอแยกมา 3 แก้ว ทีนี้แบมไปเห็นคลิปนี้มาจากเมืองนอกก็ไม่ได้คิดเองนะฮะ <laughs> แต่ว่าคลิปเมืองนอกอ่ะต้องขอโน้ตไว้ก่อน ที่เห็นในคลิปอ่ะเขามีน้ำเต็มแก้วเลย แบบไม่มีน้ำแข็งเลยนะ น้ำทั้งแก้วเลยนะ แล้วเขาก็เอาน้ำแข็งแยกมา 3 แก้ว แล้วเขาก็เทเทเท เดี๋ยวเรามาลองดูว่าทำแบบที่ไทย เพราะนี่เป็นคลิปเมืองนอกไง เราลองดูว่าทำแบบที่ไทยได้มาเท่านี้แบบแก้วเวนติแก้วใหญ่เนี่ยจะได้แก้วเล็กกี่แก้ว พิสูจน์ให้ดูเลยเปิดฝาเลยนะ เฮ้ยอวดก่อน บวกกับแบมเห็นไหม ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วยังไม่ subscribe ก็กด subscribe ได้เลยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กันด้วย แก้วที่1นะ แก้วใหญ่เวนติ ได้มา1แก้วแล้ว แก้วที่2
เฮ้ย
หมด
สองแก้วพอดีเลย
นั่นหมายความว่า1แก้วใหญ่แบบไซส์เวนตินะได้2แก้วเล็กอันนี้น้ำแข็งละลายไปนิดนึงเพราะว่ามันร้อนซะเหลือเกินนะแก้วเล็กอ่ะอยู่ที่110 บาทแก้วใหญ่อยู่ที่140 บาทนั่นหมายความว่าเราสั่งแก้วใหญ่แบบไม่ใส่น้ำแข็งแล้วก็แยกน้ำแข็งมา2แก้วแล้วน้ำแข็งไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะเราได้แก้วเล็ก2แก้วซึ่งถ้าเราซื้อแก้วเล็ก2แก้วอ่ะมันจะเป็น220 บาท เราประหยัดไป80 บาทประหยัดไป80 บาท ได้ค่าข้าวมาประหยัดไป80 บาทค่าข้าวแน่นอนเดี๋ยวนี้ถูกกว่าค่าน้ำอยู่แล้วนะเรารู้กันอยู่ <laughs> เราจะกินข้าวถูกกว่าเครื่องดื่มเสมอนะฮะเห็นคลิปต่างประเทศมามันเต็มเลยเราคลิปมาแปะนิดนึงได้ปะรูปมาแปะเห็นไหมมันเต็มแก้วเลยอ่ะแล้วเราก็นึกว่าถ้าได้เต็มแก้วแบบนั้นอ่ะมันได้3แก้วแน่นอนนะเอาเป็นว่า fail ไหมถึงก็ fail ไหมมันก็ได้อยู่นะแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ประหยัดไป80 บาทโอเค ชนแก้ว ก็ไปปรับใช้กันดู life hack ที่1ปิดรายการเลยปะ
ยังไม่หมด
เรามี life hack อีก มาเลยอีกอันเลยดีกว่า แทนแทน life hack อีกอันหนึ่งนะคือกล่องซีเรียลนี่ซีเรียลนะฮะซีเรียลที่เรากินกันทุกเช้านะไม่รู้มันจะมีบางคนที่แบบชอบกินซีเรียลกับนมนะถูกไหมมันก็เป็นคนหนึ่งที่แบบชอบมากแล้วแบบแต่เอาจริงทุกคนต้องมีอะไรฮะ นั่นมันซีรีส์นั่นมันซีรีส์
ซีเรียสซีเรียส
นั่นมันซีเรียสทุกคนต้องเคยเจอสภาพซีเรียลอย่างนี้เปิดมาปุ๊บใช่ไหมเทปุ๊บใส่กลับเข้าไปหรือบางทีก็อาจจะทิ้งกล่องเลยเพราะว่ากล่องมันไม่สวยไงถูกไหมเรามีวิธีในการพับกล่องให้มันสวยๆวิธีคืออย่างนี้ลองดูนะสมมุติว่าไม่มีนี่เพราะเราต้องเอาออกไปไงอันนี้มันจะอ้วนไปเอาหูเก็บเข้าไปอย่างนี้ไอตัวที่ปิดด้านบนน่ะลงไปข้างในอย่างนี้นะฮะจากนั้นบีบด้านข้างนะพับด้านข้างพับครึ่งอย่างนี้ พับครึ่งอย่างนี้ด้านข้างนะครับด้านนี้ก็เช่นเดียวกันพับครึ่งเข้าไป นี่เห็นไหมจะเป็นรูปทรงนี้ละด้านข้างจะออกมาเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้นยัดนี่เก็บเข้าไป ชาดา สวยงามตามท้องเรื่องเราก็จะได้กล่องซีเรียลที่สวยงามเราก็ หาอะไรมาหนีบนิดนึงตรงนี้ ก็ได้มาแล้วปิดปากสวยปะแล้วคิดดีสมมติเปิดตู้มาแล้วมีแบบซีเรียลหลายกล่องอะวางสวยๆเรียงกัน <laughs> นี่รวบรวมแล้วเราก็มี2 life hack แต่เอาจริงๆแล้วนะ kinto one นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง life hack นะสำหรับใครที่แบบไม่อยากจะลงเงินเยอะไปกับการซื้อรถอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเฮ้ยมันเป็นโมเดลใหม่ที่แบบตอบโจทย์อย่างที่บอกไงสำหรับคนรุ่นใหม่จบใหม่อะไรเงี้ยสำหรับเจ้าของธุรกิจ SME มากๆอ๋อแล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะนอกจาก kinto one ที่เราเข้าใจแล้วที่เป็นการเช่ารถระยะยาวยังมี kinto one Limited ด้วยเป็นเช่ารถระยะยาวแต่ว่าสั้นลงมาหน่อยอยู่ที่3เดือนไม่ก็1ปี รถที่ได้จะเป็นรถ ATIV แล้วสมมุติถ้ารถจะต้องเข้าศูนย์ซ่อมนะ ก็จะมีรถทดแทนระหว่างซ่อมตลอดอายุสัญญาเลย แต่ก็ต้องสมัครภายในสิ้นปีนี้นะ 31 ธันวาคม คิดคำนวณดูแล้วอ่ะคุ้มมากเลยนะ หารตกวันละ 362 บาทเท่านั้นอ่ะ แล้วก็อย่างที่บอกคือครอบคลุมหมดไง ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันมีประกันชั้นหนึ่งให้เลย แล้วก็ไม่มีค่าจุกจิก maintenance อะไรครอบคลุม cover หมดแล้ว ตามที่เขียนอยู่ในสัญญาเลย ถือว่า work มาก หรือถ้าใครมี life hack อะไรที่สนุกสนุกอีกพิมพ์เข้ามาแบมอยากเห็นอยากรู้เหมือนกันเป็นคนชอบ life hack นะฮะ อย่าลืมครับกด subscribe กดแชร์ กดไลค์กดคอมเมนต์กันเข้ามาได้เยอะๆเลย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า อยากให้ทำอะไรก็พิมพ์เข้ามาบอกแล้วกัน เจอกันครับ บ๊ายบาย ไปเลยนะ ไปอย่างนี้เลยนะ วิธีคืออย่างนี้ ลองดูนะ พับด้านข้างก่อน พับหูนี่ก่อน พับลงไป พับด้านที่จะปิดข้างบนน่ะ ลงไปข้างล่างก่อน ไม่ได้
มันต้องบีบข้างๆตอนแรกจริงๆอ่ะเราต้องทำ
อ๋อเฮีย ได้ไม่ต้องบอกจำได้แล้ว